หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ขอประชาสัมพันธ์พยากรณ์อากาศของประเทศไทยในช่วงนี้ ประเทศไทยตอนบนอากาศเย็นในตอนเช้า กลางวันอากาศจะเริ่มร้อนขึ้น มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลง ทำให้มีลมใต้ และตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคกลาง และภาคอีสานตอนล่าง ส่วนภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน มีกระแสลมตะวันตกจากประเทศเมียนมา และมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุม อากาศจะเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงกลางวัน ส่วนภาคใต้ยังมีลมตะวันออกพัดปกคลุม มีฝนบางแห่ง คลื่นลมมีกำลังอ่อนถึงปานกลาง ความสูง 1-2 เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่ดังกล่าว ระมัดระวังฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ที่อาจจะเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความห่วงใยจากทางหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย